สวัสดีครับทุกคน มาดูมาชมเครื่อง โรยปุ๋ย คอกวัว ปุ๋ยขี้วัวเนาะ อันนี้เถ้าแก่เขาลงมาใหม่ เป็นเครื่องของต่างประเทศเถ้าแก่ก็ซื้อมาใหม่ ไอ้ข้างหลังเป็นตัวตีขี้วัวเนาะตีมูลสัตว์ ตีให้กระจาย ข้างในก็จะเป็นสายพาน มืดเลย จะเป็นเหมือนโซ่ จะลากมูลสัตว์ลงมาเนาะตัวนี้ก็จะตี หมุนติ้วติ้วอย่างนี้แหละ แล้วก็จะกระจายออกไปข้างนอก อันนี้ขี้วัวที่เราเอาออกมาจากคอกฟาร์มเนาะ พรุ่งนี้เราจะได้ทำงานดู อันนี้ซื้อมาใหม่ครับแกะกล่องโอ้ใหญ่มากรอบนี้ ไปดูข้างในขึ้นไหวไหม ไหวอยู่ โอ้นี่ข้างใน อันนี้ใช้รถไถลากเอานะ ต่อพ่วงกับรถไถ นี่ของเก่าอยู่นู่นของเก่า มันเก่าแล้วทำงานตีปุ๋ยไม่ค่อยดี ไม่กระเด็น หมดอายุการใช้งาน เลยจะขายทิ้ง อันนี้เป็นขี้เลื่อยครับไว้ผสม ขี้วัว ในฟาร์ม ตัวนี้เขามีที่ตักทุกตัวเลยเนาะไว้ตัก การเกษตร โอ้สวยงามมากครับล้อใหญ่ด้วยรอบนี้ ขอบคุณครับที่เข้ามารับชม